จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พี่น้อง <laughs> แฟนคลับ มายายสิเฮ็ดหยังเบิ่งเด้อจ้า
มื้อนี้ สิคั่วจุจีป่นเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> นี่เด้อจ้าเด้อนี่
นี่ดอกกระเจียวตำแจ่วดอกกระเจียวนี่แหละพี่น้อง
นี่ จูจีที่ยายหามาเลยจ้ะหามาทำกินนะจ้ะนี่ยายเอาขามันออกนะเถาเนาะแวะแล้วเอาขามันออกยายก็สิไปคั่วใส่บักพริกอ่อนใส่ปลาทูแซ่บๆเลยมื้อนี้แล้วก็ผักดอกกระเจียวที่ยายซื้อมาไว้จ้าแถวบ้านยายบ่มี
จ้า
<laughs> หายากเนาะเจ้าฮะจ้ายายเอามาขัวเด้อจ้าเด้อยายเอามาขัวนี่เอ้ยยายสิป่นให้อันนี้เด้อพี่น้องยายสิป่นกิน
ใส่น้ำน้อยนึงเด้อพี่น้อง
อืม ใส่น้ำนิดเดียวนี่หามาก็มาเฮ็ดกินป่นจังซี่แหละอีสานบ้านเฮาก็ต้องกินจุดจีกินกบกินเขียดไปซั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คนใดฮู้กินก็ได้อันนี้เคยกินก็แซ่บเนาะพี่น้องป่นมันเข้าไปเออมันดีได้พี่น้องจุดจีหามาก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเห็นยายก็กินเนาะยายก็คนกินกับตาอืมคนสมัยเก่าก็กิน คนสมัยใหม่เพิ่นบ่กินดอก <laughs> เนาะพี่น้องเอาคั่วจุจีเอื้ออู้ยไผกะแตกดีสั่งเอาเกลือลงใส่นิดๆเถอะนิดพออืมเอาเกลือใส่แล้วก็คั่วเนาะพี่น้องนี่ทอดก็แซ่บเด้อพี่น้องหมู่เพิ่นมักแฟนคลับฮู้กินก็มากินในยายเด้อมื้อนี้ <laughs> นี่แม่นแล้วเด้อจ้านี่ตาท้องไปพักปลาทูยายก็คั่วแล้วอืมพี่น้อง
พริกหอมเด้อพี่น้อง
คั่ว คั่ว
คั่วบักพริก
คั่วพริกต่อเด้อจ้าคั่วจุดจีแล้วก็คั่วพริกเนาะพี่น้องเนาะใส่บักพริกอันนี้เดะอันนี้บักพริกแดงว่าบักพริกเขียวจังซี่แหละหอมดีเนาะจ้าเนาะบักพริกหยังก็ตำแซ่บหมดคั่วหอมๆเลยแหละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปิ้งปลาทูเดี๋ยวก็เอาไปตำเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนเอาสุกแล้วพี่น้องน้องเอานี่ใส่ครกเลยพี่น้องนี่นี่ตำเลยตำบัดนี้ หามาก็ต้องมาทำกินเนาะพี่น้อง ไปหามาแล้ว <laughs> ก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากจั่งซี้แหละพี่น้อง อีสานบ้านเฮา
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ทำมาหากินเนาะเฒ่าตามประสาคนเฒ่าเอ่ย
เฮ้เฮ้
<laughs> ตำบักพริกดีดีดีได้พี่น้องก็เรื่องป่นล่ะป่นหยังมักกินหมด
ป่นมันแจ่วได้หลากหลายอย่างเนาะพี่น้องหาผักมาแจ่ว
เอ้ยแซ่บๆเลยมื้อนี้มากินในยายเด้อแฟนคลับสุผู้สุคนไผบ่มากินก็มาเอาก็ได้ คนละกระซ้อนสองกระซ้อนตำแล้วจักหน่อยนี่เดี๋ยวยายก็สิตำให้เห็นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องอืมยายเว้าจั่งใดก็
ตามตามสนิทก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ยายจะเว้าอิหยังก็ขอขอโทษขออภัยเด้อยายคนเว้า <laughs> ก็
แต่คนว่าม่วน
ยายคนเขาอดตาตายของยายก็เว้าโอ๊ยหลงหน้าหลงเหงาละเงินละงะก็ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคน อืมเนาะพี่น้องคนเฒ่านี่ป่านนี้อายุหกสิบห้าปีแล้วตาทองยายก็หกสิบสามหกสิบสี่ยายก็เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ดีล่ะขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องข้างหม้อดอกกระเจียวกับผักอิหยังเขาใส่แบบนี้แหละดอกกระเจียวกับผักหยังผักติ๋วเด้อพี่น้องเด้อผักติ๋วต้มใส่แซ่บๆเลยเอาไปแจ่วเนาะพี่น้อง
ใส่กุจีเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่จุจีลงไปใส่บ่หมดก็เอาไว้ท่า
เอาไว้ทำนี้ก่อน
คนใดเพิ่นมีแขวเพิ่นก็มาอันนี้ตาทองเรามีแขว
แก้วมีหมดทุกคนแล้วพี่น้อง
อืม <laughs> ยายที่ยำบ่แหลกนอกจากสิตำเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่แหละป่นแซ่บๆเลยเอาต้องเอาตีนมันออกคำว่าตีนมันออกมันก็เกาะเนาะพี่น้องเอาตำป่นจนแหลกแล้วเนาะพี่น้องอืมโอ้ยหอมหอมแม่พี่น้องขนาดนั้นมันได้ใส่ปลาทูเค็มใส่ปลาทูเค็มเอาเอาหยังเอาหยังใส่ลงปลา
ปลาทูพี่น้อง
ปลาทูใส่ลงเด้อจ้าเด้อโอ้ยยายก็บ่ผิดบ่ถูก ตำจนแหลกล่ะแต่บ่ได้คนน้ำเลยจ้ะกินแบบนี้จะมันแซ่บเลยจ้ะบ่บ่คนน้ำต้วยแบบนี้เลย เอาผงชูรสลงไปใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ตำแหลกแล้วใส่อีกเขาว่า
เออ
ใส่อีกก็ใส่
เออใส่หมดเลยเถอะ
โอ้จกไว้ให้เขายำเนี่ย
อืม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 ตำแหลกแล้วใส่อีกเด้อพี่น้อง
ตำจะได้เลิกพุ่งออกพี่น้อง
<laughs> ใส่ ใส่มันใส่มันหมด
มันฮ้อน เฮ้ย
อ๋อร้อนๆพี่น้อง
ได้เลิกพุ่งเสือเลย
อืมถ้วยหนึ่งก็เฮ็ดหมดถึงถ้วยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยของแสบ่เนาะ
แซ บๆของแซ่บได้พี่น้องมาเอาในยายเด้อมื้อนี้อันนี้มาหม้องหนึ่งนี่ก็เขาเอิ้นกัน อืมเขาเอิ้นถามกันก็เสียงเขามารบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเอาเฮ้ยพี่น้องมันบ่เฒ่ากินเข้าไปเบิ่ง
เผ็ด
อืม
ถึงมันถึงเผ็ดล่ะพี่น้อง
ยายว่ายายสิบ่เอาใส่หมดเนาะเฒ่ามันเผ็ดบักพริกยายเผ็ดดีดีดีก็เลยเอาใส่จนหมดเลยจากคนเฒ่ากินบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะป๊าดพี่น้องนี่
เด็ดแน่บ่แน่แขวยายดีดอก
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่โอ้ยมาแล้วก็สิแบ่งไปให้คนเฒ่านะจ้าเนาะอืมเจ็บตะท้อง <laughs>
โอ้แซ่บอีหลีนะ
สิเบิ่งเฒ่าเออเออเอาเบิ่ง
ตัวเอามือตัวนี่แหละพี่น้อง
ตัวมือตัวโอ้มันนี่เนาะเฒ่าเนาะเออแซ่บๆเลยพี่น้อง
เยี่ยมอีหลี
อ่าแซ่บยายก็แบ่งไปคนเฒ่าบัดนี้
เกลือพ่วงด้วยพี่น้อง
เขือพวงอันนี้ต้มแจ่วอีกด้วยจ้าเด้อ
อืมเกลือพ่วงได้ดังโดกเอาแต่พี่น้อง
ป๊า ดพี่น้องเห็นบ่
ท่วนเดียวพี่น้อง
ทอนเดียวแจ่วอิ่มเลยป่นอิ่มเลย
ใส่หมดเลยล่ะพี่น้อง
อืม อืม
ถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งเออ
อืม อืมสอง
ต้มแจ่ว
สองถ้วนหนึ่งพี่น้องโอ้ยถ้วนดกอีหลี
<laughs> เออ ของเขาปลูกอยู่ได้จังดกดีเอาเถียนเนาะเจ้าเนาะนี่
ดกแค่
ตำปูแล้วก็มาต้มผักแก้วต้มผักดอกกระเจียวแล้วมาต้มผักบ่แข้ง
มะเขือพวง
บ้านบ้านบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาชื่อเอิ้นบ่แข้งตัวนี้มะเขือพวงเนาะจ้าต้มแจ่วมื้อแลงแซ่บๆเลยเนาะจ้าเนาะอือไอ้เรียกมะเขือพวง
เออ
<laughs> อืมยายก็สิกินข้าวเนาะจ้าเนาะมีผักแจ่ว สวัสดีจ้ามาด้วยจ้ามากินข้าวด้วยกันด้วยจ้า
สวัสดีครับกินข้าวด้วยพี่น้อง
พี่น้อง แม่นครับ ทุกคนทุกคน
โอ้ยบักเขือพวงพี่น้อง
แจว
ต้มจนเปื่อย
กินจะเว้นเลยนะสาวเนาะ
อืม อืม
อืม
ครับครับ
หอม
อืมใส่มือด้วยพี่น้อง
อืม อืม สุดกระแสบก็คือ เปลือกด้วยพี่น้องอืม
ขอโทษขออภัยหลายๆ ใส่มือจึ๊บเบอร์ใส่สอนด้วยพี่น้อง
อืม แซ่บเนาะไปหาคนเดียวเนาะตอนเนาะ
อืม
อืม เนื้อพ่วงก็ แซ่บๆด้วยพี่น้อง
พอดีแต่ของหมักมากพอดีเลย คือพวก
แซ่บพี่น้องมามา แฟนคลับทุกคนทุกคน ประการ มีแก้วยากไปกินเนาะ
ดอกกระเจียวพี่น้อง
อืม เดี๋ยวนี้มีแต่เขาไปในโขงในปลาบ่มีเนาะเฒ่าเนาะมีแต่เขามาปลูกเขาเนาะ นี่แหม สมอยสิกินเนาะ
หาบ่มีหรอกพี่น้อง น้องโขก
อืม แซ่บๆมามา เพื่อนครับ
อืม
อืมคุณป้าจ้ะ
แบบนี้พี่น้อง
<laughs> กินบ่อยากแนมเลย
ย่างถ้วยเคลื่อนพี่น้อง
ฮ้อนแห้งพี่น้องฮ้อนฮ้อนอย่าเลยใส่จุดกระแรง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ นี่มันมันง่าย นี่หอดขาวของเขานะ
อืม
อืม มันก็อืมแซ่บแซ่บไปหน่อย ก็เป็นเคยกิน ประมาณเลยบ่ครับ ไว้ใจเขาลูกเนาะ อ่ะ ยายก็ ยายก็สิกินข้าวอ่ะอันนี้ยายก็กินข้าวอันนี้ คิดกินข้าว เพียงแค่นี้ได้จ้าเด้อป่น เนี่ยเฒ่า
จีพี่น้อง
กุจี กับเจียวแล้วดอกกระเจียว ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ให้ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้ารักนะทุกคนเดี๋ยวก็ติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ